ที่ที่จำความได้เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยแม่มักจะพูดอยู่เสมอว่า แม่ไม่ใช่แม่มึงนะ กอดแม่แล้วบอกแม่แม่อย่าทิ้งดี้ไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนึงเองไม่ได้อยู่กับแม่แล้วเองจะได้รู้ว่าแม่รักเองแค่ไหน สวัสดีครับผมแอนดี้เขมภิมุขครับจริงแล้วผมเกิดที่อเมริกาเนาะผมเกิดที่รัฐแคลิฟอร์เนียในเมืองลอสแองเจลิสคุณแม่เป็นเกาหลี โดยแท้ครอบครัวฝั่งคุณพ่อเนี่ยที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยก็คืออาม่าอากงเนี่ยเป็นคนจีนที่มาจากแบบ main China เลยทุกสิ่งอย่างครอบครัวเนี่ยเกิดขึ้นมาใน นามสกุลเขมภิมุขเนี่ยก็คือที่บางลำพูครอบครัวแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปพี่น้องผมก็เหมือนกับเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะขาดความอุ่นแต่เด็กเพราะว่าคุณแม่เนี่ย กับคุณพ่อเลิกลากันไปจำความได้ว่า คุณแม่ซึ่งที่ผมเรียกว่าแม่เนี่ยก็คือพี่สาวพ่อซึ่งถ้าคนจีนเขาเรียกว่าอาซอยโกแกเป็นคนเลี้ยงผมแกเป็นคนรับเลี้ยงผมมาจากพ่อเพราะว่าพ่อตอนนั้นเนี่ย เอ่อเห็นคุณแม่เขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ย เหมือนกับพอเลิกกับคุณแม่เกาหลีผมไปแล้วเนี่ย คือไม่เหลืออะไรเลยเขาก็เลยแบบไม่มีเงินที่จะเลี้ยงผมกับพี่ชายคนโตเขาก็เลยส่งผมกลับมาอยู่กับอากงอาม่าแล้วก็ให้คุณแม่ผมเนี่ย ซึ่งเป็นพี่สาวคุณพ่อ เป็นคนเลี้ยงผมส่วนแม่เกาหลีเนี่ยไม่เคยเจอในชีวิตเลย มันก็เลยเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะดื้อไม่ค่อยเชื่อฟัง เรียนหนังสือไม่เก่งแต่รู้อย่างเดียวว่ารักแม่ อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมดื้อแม่มากจนคุณแม่ต้องพาไปที่โรงพยาบาลเกี่ยวเรื่องประสาทที่รามา แล้วแล้วคุณแม่จะบอกว่า เวลาคุณหมอถามว่ารักใครบอกว่ารักแม่คุณหมอบอกคุณแม่ว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะรักแม่ที่สุดในชีวิตที่ที่จำความได้เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยแม่มักจะพูดอยู่เสมอว่า แม่ไม่ใช่แม่มึงนะแต่ผมอะ ไม่ได้คล้อยตามแบบนั้นเพราะทุกครั้งเนี่ย เวลา ที่โรงเรียนร้องเพลงค่าน้ำนม หรือว่าเวลากลับมาบ้าน อยู่กับแม่คือจะคิดว่าเหมือนอยู่กับแม่จริงๆเลยเพราะว่า คือเด็กๆเราไม่รับรู้หรอกว่าว่า ว่าว่านี่คือแม่หรือไม่ใช่แม่แต่รู้อย่างเดียวว่ากลับมาขอให้ได้เจอหน้าแม่ ทุกวันวันแม่เวลาร้องเพลงค่าน้ำนมจะต้องร้องไห้จะต้องกอดแม่แล้วบอกแม่แม่อย่าทิ้งดี้ไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นเกาหลีด้วยตั้งแต่เด็ก ผมเนี่ยโดนล้อตั้งแต่เด็กเลยว่าทำไมถึงชื่อแอนดี้ เพราะว่า เด็กไทยใครชื่อแอนดี้วะอะไรเงี้ย แล้วก็ที่โรงเรียนก็จะชกต่อยกับเพื่อนทุกครั้งที่มันล้อชื่อผมอะไรเงี้ยเคยสงสัยไหมเหรอไม่ค่อยได้อิน
ฟังผ่าน
ใช่เพราะว่า เราเป็นคนดื้อมากดื้อจริงๆดื้อขนาดที่ว่าคือผมจะโดนตีคือทั้งตลาดโคลิเซียมจะรู้ว่าแอนดี้คือใครเพราะว่าแม่นี่เอาไม้เรียวเนี่ยฟาดแบบตั้งแต่หน้าบ้านไปถึงหลังตลาดเลยคือผมดื้อมากจนแม่ต้องหนีไปบวชผมสามารถกระโดดจากชั้นหนึ่ง ลงมาได้เลยอ่ะเหมือนคือดูหนังไอ้มดเอ็กซ์อุลตร้าแมนอะไรตอนเด็กๆอ่ะพวกดราก้อนบอลดราก้อนบอลอะไรเงี้ยเคยมีแบบว่าคอหักกระดูกหักอะไรเงี้ยคือแม่ผมอ่ะ แกก็ ไม่ค่อยสบายด้วยทางจิตอ่ะอืมแกเครียดเรื่องผม แล้วก็เครียดเรื่องอะไรต่างๆนานาของแกแล้วแกแกโสดเนาะแล้วก็แม่เขาก็เหมือนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเล่าว่าเพราะมึงเนี่ยนะเพราะมึงเนี่ยแหละ เป็นตัวการทำให้กูไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแต่เด็กๆเราไม่ได้แคร์อยู่แล้วไง
ๆเออไม่ได้คิดอะไร
เราไม่ได้คิดอะไรแต่พอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราเริ่มรู้สึกผิดและได้เจอแฟนแม่ด้วย เขามาเดินเฝ้าเดินมาหาแม่ทุกเช้าเลย
อืม
แล้วแม่บอกไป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 เดี๋ยวลูกกูเห็นชีวิตผมเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาผมเกิดอเมริกา
อ่า
ผมมาอยู่เมืองไทยเนี่ยที่ผมจำความได้คือ เอ่อ แม่บอกว่าผมมาตอนอายุแปดเดือนชีวิตผมจริงๆแล้วอยู่เมืองไทยมาโดยตลอดเลย
เออ
ภาษาไทยนี่ภาษาแรกช่วงระหว่างที่เรียนเนี่ย ผมก็จะโดนบังคับ เคี่ยวเข็ญให้อ่านหนังสือซึ่งผมเกลียดมากรู้อย่างเดียวว่าชอบเตะบอลไม่ยุ่งกับยาเสพติดไม่อะไรเลยผมไปอยู่อเมริกาตอนอายุสิบสาม
มาตั้งแต่เด็ก ทำไมถึงตัดสินใจไป
ใช่ เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเกือบโดนตำรวจจับ คือไปตีกับเขา ใช่วัดเบญอะวัดเบญจมาบพิตรฮะตอนนั้นผมนั่งรถเมล์ไปแล้วได้วันละยี่สิบบาท และเหมือนประมาณว่าเงินไม่มีอะไรเงี้ยก็แบบโดดเกาะแล้วเหมือนไปไปเพื่อนไปมีปัญหากับโรงเรียนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งอ่าแก๊ง
ใช่แล้วผมก็เอาเลยเอาก้อนหินเนี่ยปาใส่เข้าไปแล้วไปโดนหัวเขา แต่นั่นคือตามเพื่อนไงเราไม่รู้ แล้วจริงๆแล้วผมจำความไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรเห็นเพื่อนเขาตีเราก็เลยช่วยกันอะไรเพราะตอนเด็กๆผมซ่ามาก ผมจำความไม่ได้แล้วว่าไปโดนใครหรือไงแต่มันมีตำรวจมาบ้าน ใช่แล้วแม่เขาเหมือนเครียดมากแล้วตอนนั้นคืออย่างที่ผมบอกแม่เขาเริ่มแบบ ไปนั่งสมาธิไปไปนั่งปฏิบัติธรรมในป่าแล้วก็ไปเจอผี อันนี้ที่หม่าม้าหงนะข้างบ้านเขามาเล่าให้ฟัง แล้วหม่าม้าหงต้องพาไปหาหมอที่บางขุนนนท์ไปฉีดยาสมองอะไรเงี้ยแล้วผมก็พาแม่ไปเวลาไปฉีดยาอะไรเงี้ยหมอบอกเออเองต้องดูนะคุณ หนูต้องดูแม่นะแม่ประสาทไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยประสาทเขาเรียกประสาทแข็งเพราะว่าเขาทั้งกินยาทั้งฉีดยามันเลยทำให้เขาเหมือนกับประมาณแบบเครียดอะ พอเกิดเรื่องราวนี้แล้วแม่เขาก็เหมือนว่ากูเลี้ยงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยโทรไปบอกพ่อผมที่อเมริกาคือเราแค่รู้สึกว่า อยู่บ้านไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนไม้เรียวเดี๋ยวก็โดนเอาเก้าอี้ฟาดอะไรเงี้ย ใช่โว้ยพี่ผมโดนเก้าอี้ฟาดนี่คือหนักนะเก้าอี้เคยเห็นเก้าอี้คนจีนป่ะที่เป็นเก้าอี้ ไม้หนาประมาณเนี้ยแม่ฟาดเข้ามากลางหัวเลยนะ <laughs> หัว ไม่ใช่หัวแตกนะ เก้าอี้หักแม่เขาก็มาเกริ่นว่าเดี๋ยวมึงต้องไปอเมริกาแล้วนะมึงต้องห่างจากแม่แล้วนะมึงต้องเป็นเด็กดีนะเราก็เริ่มร้องไห้แล้ว เริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยนี่พูดจริงเหรอเนี่ยมันไอ้ที่พูดกันมานี่คือไม่ใช่ขู่เหรอเอาจริงใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็ร้องไห้กอดแม่อะไรเงี้ยบอกแม่ไม่เอาแล้วหนูจะตั้งใจเรียนแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ พอมันทำไม่ได้เขาแม่ก็บอกว่ามึงต้องไปแล้วกูเลี้ยงมึงไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมึงตายที่เมืองไทย เขาก็ ก็วันที่ต้องแพ็คเสื้อผ้าเขาพาผมไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าซื้อซื้อทำไมอะแม่ เออมึงซื้อไปเถอะซื้อใส่หล่อๆเดี๋ยววันนึงเองไม่ได้อยู่กับแม่แล้วเองจะได้รู้ว่าแม่รักเองแค่ไหน ผมก็เอ๊ะเริ่มงงๆแต่ผมก็ไม่ได้สนไงพาไปซื้อก็เอาสิเพราะว่าตอนเด็กๆไม่เคยได้ของเล่นไม่เคยได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยยกเว้นเสื้อผ้านักเรียน ก็จำได้เป็นเสื้อเสื้อมิกกี้เมาส์ลายแถบเป็นรูปมิกกี้เมาส์เต็มไปหมดแล้วก็เป็นกระดุมอะไรเงี้ยเสื้อเชิ้ต แล้วเป็นกางเกงยาขายาวแล้วได้รองเท้าใหม่ ผมก็โอ้มีนาฬิกาให้ด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่า ready to go เลยอะ แล้วแกก็พักแพ็คเสื้อผ้าให้ทุกอย่าง ก็ไปกับพี่ชายผมคนโตซึ่งผมกับพี่ชายผมเนี่ยไม่ถูกกันเลยตอนเด็กๆต่อยกันทุกที่ จนโตเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งต่อยกันไปแต่คือไม่ได้แบบขนาดที่แบบต่อยกันเละเทะนะคือแบบเสียงดังผลักอกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย แม่ก็บอกว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วอ้าวแม่ให้เงินมึงไปเอาไปเก็บเอาไปให้พ่อมึง แล้วก็ ถ้าอนาคตข้างหน้า เองเป็นเด็กดีแล้วกลับมาเจอแม่กันใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ร้องไห้ แล้วจำความได้ว่าก็คือไปดอนเมืองตอนนั้นยังไม่มีสุวรรณภูมิเนาะ ตอนเด็กๆก็คือไปดอนเมืองแล้วก็ไปกับซอยเจก แล้วขึ้นเครื่องบินไปผมว่าโอ้โหเครื่องบินนี่มันยาวนานเหลือเกินนะ โอ้โหและเราแต่งตัวซะเรียบร้อยเป็นมิกกี้เมาส์เสื้อผ้าแบบว่าดูดีมากเลยพอขึ้นเครื่องบินเนี่ยถอดออกหมดอะมันร้อนมากเพราะมันต้องนั่งเครื่องบินนานมากไง แล้วก็อาซอยเจกก็ดุที่บ้านผมในฝั่งป๊าป๊าเนี่ยดุทุกคนเลย ผมก็แบบไปก็อึดอัดนึกภาพว่าไปกับซอยเจกก็อึดอัดพอลงเครื่องบินเสร็จปุ๊บเจอพ่อผมยิ่งกลัวเลยทีนี้เพราะพ่อเนี่ยเคยมาเมืองไทยตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ย ตลอดสิบสามปีที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ยพ่อจะมาประมาณสักสองครั้ง ในชีวิตที่จำความได้ว่าอ๋อนี่คือหน้าตาพ่อเป็นแบบนี้ไม่ได้รู้สึกว่ารักหรืออะไรมากแต่รู้สึกกลัว เพราะว่าแม่บอกว่ามึงอย่าดื้อกับพ่อมึงนะ พ่อมึงเอาจริงนะ พ่อมึงเป็นเป็นพวกกังฟูนะ อะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ขู่โดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็โดนจริงๆ <laughs> โดนเต็มๆ